กับ
รายการก็มีสูตรกิริยอ
เดินกับเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
<laughs> ผ่ามาด้วยกัน
นะครับแล้วก็เดินต่อๆไปผ่ากันไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ก็ผ่ามาด้วยกันใช่ไหม
สุปริยาก็สำหรับที่คุณเกริกว่านะเขา
ครับขาวสวยหมวยอึม
นะสโลแกนคุณเกริกนี่ใช้ได้ชัดเจนที่สุดนะครับ
สโลแกน ครับ ผู้หญิงเขาฟังแล้วหูผึ่ง
ไม่รู้แหละ
แล้วทำไงจะได้ขาวสวยหมวยอึมบ้าง
นะฮะ ส่วนเทพอมรนี่ก็แข่งฉกาจชาติชายฉกรรจ์อะไรของพี่บีแซมนั่นแหละ
<laughs> ครับ พี่บีแซมครับ
นะฮะก็ตรงนี้นี่ ใช้ไปแล้วมันได้ผลจริงๆนะครับแล้วก็คุณภาพมาตรฐานสนใจก็เบอร์ที่วิ่งนะฮะสุปริยา
ครับ
แล้วก็มีสปอต ในรายการอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับคราวนี้ก็เชสเต้นะฮะเชสเต้นี่คุณแม่มะนาว
อืม
นะครับก็มีแชมพูมีอาหารผมต้องการเป็นอาหารผมนะแล้วก็ด้านขวามือนี่ก็คือโทนิก
ครับ
นะโทนิกก็ใช้สำหรับผู้ที่ มีปัญหารำคาญเรื่องเกี่ยวว่าสุขภาพผมไม่ดีเนี่ย
ผมร่วงผมหลุด
ผมร่วงมีรังแคหนังศีรษะรอกอะไรทำนองนี้นะเชสเต้ตัวโทนิกนี่ช่วยได้ถ้าเป็นปกติอย่างผมเนี่ยนะผมใช้2อย่างก็คือ
อืม ครับ
แชมพูกับอาหารผมนะตอนนี้นี่กำลังจะได้เวลาจะไปตัดผมอีกแล้ว
อ๋อ อ้าวมันขึ้นเร็วขนาดนั้นก็เปลืองกระตังเนาะ
ก็ไม่รู้แหละ ก็นี่ไงฮะผมต้องบอกแม่มะนาวเนี่ยผม ให้ผมมาใช้นี่ผมคุ้มหรือเนี่ย
ครับ
ผมปกติตัดผมนี่ปีไม่กี่ครั้ง
ครับ
ตอนนี้ต้องถี่ขึ้น2 เดือนครั้งเนี่ย
อ่า
นะไม่งั้นก็หล่อไม่หล่อถูกป่ะ
ครับ
แล้วผมชอบใจทางเมื่อวานนะคือไปนะโอ้ยคุณเกษตรทำไมตัวจริงไม่เหมือนในทีวีเลย
หล่อขึ้น
ไม่บอก
<laughs> แล้วผมดกดำขึ้น
เอาละครับ ไม่รู้นะฮะกลับมานะฮะก็ฝาก
ครับ
ทุกผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็สนใจก็ตัววิ่งที่ วิ่งอยู่ล่างวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเอาละครับเมื่อสักครู่นี้ก็ฝากคำถามไว้กับอาจารย์สุชานะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องวางเสลี่ยง แล้วก็ที่สำคัญนะคือตัวของชาวนาเนี่ย การย้ายฐาน จาก
ยังจำได้คุณนะ
อาจารย์นี่ผมถือว่าหลักสำคัญนะ
ครับ
การย้ายฐานนะที่ไปรองรับอำนาจเก่า
อ่า
มาเป็นหลักให้ตัวเองปัจจุบันเนี่ยอาจารย์
ครับ
นะแล้วบางวันนี้เนี่ยกระทบ โดยตรง เขาออกมา
อืม
นะซึ่งตรงนี้ชัดเจนนะรัฐบาลจะต้องหาแพะหาเหยื่ออามาสังเบยแน่ๆงานเนี้ยกรณีอย่างนี้นี่ชาวนาจะถือว่าชาวนานี่เป็นไทยได้หรือยังอาจารย์
อืม
ถ้า รัฐบาลที่ผม
ครับ
ย้ำให้รัฐบาลต้องกลืนเลือดตัวเองครั้งนี้เพราะอะไรไหม
ครับผม
มันเป็นครั้งแรกที่ชาวนาตั้งราคาข้าวตัวเอง
อืม
ชาวนาคือรัฐบาลเป็นผู้นำร่องนะรัฐบาลเป็นผู้เสนอนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
15,000 พอ
อืม
15,000 ชาวนาตอบรับ
ครับ
ชาวนาตอบรับชาวนาก็เลือกมา
อืม
อืม
วันที่ชาวนาตอบรับชาวนาเลือกกัน ถ้าทำสัญญาเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นสัญญาประชาคมเสร็จแล้ว
ครับ
รัฐบาลต้องทำตามนั้น พอรัฐบาลทำตามประชาชาวนาก็ดีใจเขา
อืม
สมยอมกัน
ครับ
ที่ชาวนาไม่ออกมาเขาออกมาทำไมอ่ะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าเขาเลือกรัฐบาลมาแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ทำตามนโยบายนี่
ต้องมีหน้าที่ทำตามสัญญา
บริการเขาที่ทำตามสัญญาเขาจะออกมาทำไมอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าพอรัฐบาลไม่ทำมันก็ออกมา
อืม
ไอ้ตรงนี้อ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะนายรัฐบาลนี้พอรัฐบาลนี้ทำนะ
อืม
มันจะเกิดเป็นประเพณีปฏิบัติเลย
ครับ
อืม
พรรคการเมืองไหนจะเป็นรัฐบาลก็ต้องบอกราคาข้าวแก่ชาวนาก่อนนะ
อืม
เอาอะ ไอ้เลวแบบพรรคเลวๆอย่างแบบประชาธิปัตย์สมมติว่าจะเอาประกันราคาข้าว
อืม น่าจะเอาอยู่
จะเอาประกันราคาข้าวต้องบอกชาวนานะครับสมัยหน้าว่าประกันราคาข้าวกี่หมื่น
อืม
อืมเช่นนี้เช่นจะประกันนะ
เท่าไหร่
ผมว่ามากกว่า 15,000 นะคอยดูนี่
อืม
มันต้อง
<laughs>
เสนอเกทับว่าประกันราคาข้าวมากกว่า
อ่า ครับ
15,000
ครับอ่า
แล้วมีคนวันนั้นผมฟังรายการหนึ่งเขาบอกว่าจำนำข้าวเกิดสมัยพลเอกเปรม มันไม่ใช่ครับ
อืม ครับอืมครับผม
ไอ้จำนำข้าวสมัยพลเอกเปรมมันไม่ใช่สัญญาประชาคม
อืม
อืม
แต่มันเกิดขึ้นรัฐบาลเปรมก็ต้องการแก้ปัญหาเพื่อจะให้ชาวนาไปมีเงินใช้ก่อนในการลงทุน
ครับ
อืม
คือหมายความเอาข้าวมาจำนำก็เอาเงินไปก่อนส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
เอาเข้ามาเก็บไว้ก่อน
อืม
ครับ
แต่นี่มันเป็นพูดจริงๆแล้วครั้งนี้คือรัฐบาลทำหน้าที่ซื้อข้าวเอง
อืม
อืม
ตามราคาที่ตัวเองเสนอกับชาวนาและชาวนาตอบรับ
อืม
ซื้อเองเพื่อจะดึงราคาให้สูงขึ้น
อืมครับ
เมื่อดึงไม่ได้นี่ก็ไม่ใช่เป็นความผิดของชาวนาและไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลนะ
ครับ
มันต้องเดินหน้ากันต่อไป
กลไกหลายๆตัวอยู่ตรงนี้อยู่
คนไกลมันหลายตัวนั้นเป็นเรื่องของไม่เป็นประชาธิปไตยที่มันมาขัดขวางอะ
อ่าครับ
แต่ถึงถ้าสมมติว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต้องอธิบายเรื่องนี้ชัดเจน
อืม
อืม
เพราะชาวนาทิ้งเสลี่ยงแล้ว
ครับก็เลี้ยงแล้ว
อืมนี่ชัดเจนใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้
ชัดเจนชาวนาทิ้งเสลี่ยงแล้ว
กรณีไม่ใช่ ทิ้งใช่ไหมฮะวางละ
เพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะผมจะให้พี่น้องชาวนาบอกพี่น้องชาวนานะ
อืม ครับ
พี่น้องชาวนามาในฐานะผู้ทวงสัญญานะครับ
อืม
อืม
ทวงสัญญาประชาคม
ครับอืม
ครับ
แต่ในอดีตพี่น้องชาวนามาวอนไหว้ขอรัฐบาลนะ
อ่าครับ
อืม
โอ้สภาพผิดกันแล้วนะอาจารย์
มาผิดกันคนละเรื่องนะ
อืมมาให้หมากัดก็มี
เออ
หมาไล่กัด
มาให้ตีตายก็มี
มาขอความเห็นใจมาแบบมาขอร้องอ่ะ
ครับ
คือมาแบบศักดิ์ศรี
ไม่มี
ไม่มี
นี่ด้อย
เลย
ศักดิ์ศรีมากราบเขาอ่ะกราบว่าช่วยชาวนาหน่อย
กว่าเขาอ่ะ อืมใช่ ครับ
อืม
ก็เขาปล่อยหมากัดบ้างแต่ว่ามาอย่างนั้นไม่เคยได้รับการช่วยเหลือ
ใช่
ครับ
อืม
ก็คิดดูแหละครับ ว่าชาวนามาหาหัวหน้ารัฐบาลเพื่อมาขอความช่วยเหลือแต่หัวหน้ารัฐบาลสั่งปล่อยหมาไปไล่กัดชาวนาที่ก็มาขอความช่วยเหลือ
อืม ไอ้เรื่องนี้ผมถือว่าปกตินะสำหรับคนที่เป็นเผด็จการมันเป็นอำนาจนิยมนะ
ฆ่าคนยังธรรมดาเลยปล่อยหมา
ไม่คือมันเป็นลักษณะอำนาจนิยมอ่ะ
ไอ้นั้นอย่างน้อยนะสมัยชวนหลีกภัยเป็นรัฐบาลนะ
อืม
ครับ
ชาวนากำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชร
ใช่
ที่ตายไง
ประท้วงถูกซ้อมตายนะ
ถูกตีตายไงครับ
อืม ครับ
นี่แหละครับเพราะว่า ไม่มีราคาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตกลงทำสัญญาอะไรกับคุณไว้เลย
อืมอืม
ไม่ใช่เป็นสัญญาประชาคมเนี่ย
ครับ
อืม
คุณมันเป็นฐานอำนาจของสัญญาสวามิภักดิ์
อื
อืม
ม
คุณเป็นฐานให้กับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พูดกันตรงๆอยู่ได้ด้วยชาวนา
อืม ครับ ครับ
แต่พอเปลี่ยน การเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเทคนิคนะ
อืม
ผมก็คาดไม่ถึงว่าการจำนำข้าวเนี่ยกลายเป็นเทคนิค
อืมครับ
ในการทำสัญญาประชาคมแบบประชาธิปไตย
อืม
ครับ
ซึ่งสามารถโยกย้ายชนชั้นชาวนามาสู่กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมาเป็นอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ตรงนี้อำมาตย์ศักดินายอมไม่ได้มันเลยทำลายการจำนำข้าว 15,000 เนี่ย
ทุกอย่างนะฮะ
ถ้าเราไม่อยากยอมไม่ลด 15,000 เพราะตรงนี้
อืม
อืม
ทำยังไง
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คือผมนั่งอ่านนั่งมอง
มันต้องเสียมันต้องเสียผมว่าพูดหลายครั้งแล้วมันเป็นการลงทุนต่อระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ใช่ฮะ
ครับ
การย้ายฐานชาวนาออกมาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยพูดได้ว่าย้ายจากระบอบศักดินาเก่ามาอยู่ในฐานประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ ประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าชาวนาเป็นโจทย์เลยนะถ้าชาวนาไม่เป็นประชาธิปไตยประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยไม่ได้เชื่อผม
นี่ชัดเจนนะอาจารย์ผมเห็นด้วยเลย
ครับ
ถ้าฐานรากของประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่มีทางเป็นประชาธิปไตย
ถ้าลงทุนแค่ขาดทุน130,000 ล้านนะเพื่อเป็นประเทศเป็นประชาธิปไตยนี่เอา
มันไม่ใช่ขาดทุนนะอาจารย์
มันได้ที่
เราจะบอก
มันเป็นการ
อื่นมา
ขาดทุนไม่ได้มันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการยกระดับของ
ลงทุนนะ
คนระดับล่างยากชาวไร่ชาวนาเนี่ยให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ อืม
ให้เขาเป็นความเป็นอยู่ที่
มันได้นั่นได้ทางเศรษฐกิจนะความเป็น
ใช่
เศรษฐกิจได้
อยู่ดีขึ้น
อืม
ครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งความสัมพันธ์ระหว่างชาวนากับรัฐบาลของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาธิปไตยเนี่ย
ก็
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนจริง
มันเปลี่ยนจากไอ้การอยู่ที่เป็นคลัง คือเป็นก้นกระทะนะชนชั้นชาวนาเป็นชนชั้นส่วนใหญ่ที่เป็นก้นกระทะของระบอบศักดินา
ครับ ก้นกระทะ
ครับ
ครับ
หมายความว่าที่ไม่มีใครเก็บแล้ววัฒนธรรมศักดินาไม่เหลือนะในกรุงเทพตามห้างไม่เหลือนะ
ครับ
ครับ
แต่ไปอยู่ในหมู่ชาวนานะครับ
อืม
ถ้าการชาวนาเคลื่อนออกมาได้เนี่ยเป็นสุดยอดของนโยบายทางเทคนิคเลยผมถือว่า
ครับ
เป็นการก้าวไปประชาธิปไตยอีกชั้นหนึ่ง
เร็วนะอาจารย์ถ้าถึงนี้ถือว่าเร็ว
แล้ว
เร็วมาก
อีกอย่างชาวนานะแล้วคือทำพร้อมมันนะ
ครับ
300 บาทกรรมกรผู้ใช้แรงงานขั้นต่ำเนี่ยก็
กรรมกรชาวนา
ก็ถือว่า
ถ้าสมทบกันสองอย่างนี้ 15,000 กับ300เนี่ย
ครับ
เกินประเทศเกินครึ่งประเทศนะถ้าเป็น
ครับ
รัฐบาลไหนกล้าทำสัญญาประชาคมอย่างนี้เราถือว่ายกย่อง
ครับ
ครับ
ผมก็ยกย่องรัฐบาลยิ่งลักษณ์
อืม
ก็ทำสำเร็จมาแล้ว
ครับ
ก็
แต่ว่าฐานชาวนาเนี่ยทำอย่างไรคือขับเคลื่อนออกมาแล้วอย่าให้กลับ
ครับ
ให้กลับมาคงไม่กลับแล้วล่ะครับ
คิดคงไม่กลับเลยล่ะ
ไอ้กลับมันกลับไม่ได้แล้วกลับถอยหลังไม่ได้
ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
มันไปหน้าอยู่แล้ว
ครับเดินหน้าต่อ
ชาวนา อย่างเร็วที่สุดก็มีการเจรจากัน
ครับ
อย่างเลวร้ายที่สุดนะ
ครับ
แต่ที่เราไม่อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นครั้งแรก
อืม
ในประวัติศาสตร์เลยนะ
ที่ชาวนายิ้มย่อง
ที่ชาวนาสามารถมาในฐานะผู้ทวงสัญญาได้
กำหนด ตรงนี้นะสำคัญนะ
ครับแต่
แล้วก็ที่สำคัญต่อจากนี้นึงนะฮะอาจารย์เกิดขออภัยนะฮะคือกรณีที่ชาวนาเนี่ย
ครับ
มีรายได้ตรงนี้ สิ่งหนึ่งในการที่จะปรับฐานทางการเมือง ปรับฐานทางด้านประชาธิปไตยคือการสร้าง นายทุน รุ่นใหม่ขึ้นมา
อืม
คือชนชั้นกลางชุดใหม่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ชาวนาตอนนี้นะฮะ คือเขามีรายได้จากพื้นที่นา นะฮะ ปีหนึ่งนี่ 2-3 แสน
อืม
มีที่นาอยู่ประมาณ 10-20 ไร่เนี่ย
ครับ
เขาสามารถทำตรงนี้ได้นะฮะ
อืม
ไม่ต้องไปเอาที่นาไปขาย
อืม
ไปจำนอง
ไปจำนองอะไรทำนองนี้พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ตลอด ตรงนี้ฮะมันจะเป็นการสร้างแล้วก็พอมีรายได้เหลือบุตรหลาน สามารถส่งเรียนได้ แล้วนโยบายรัฐบาลเนี่ย ก็เริ่มที่จะเกื้อหนุนในเกี่ยวกับการเรียนการสอนใช่ไหมฮะ มันก็เป็นการสร้างคนรุ่นใหม่มาชุดหนึ่ง เอามาชดเชยกับชนชั้นกลาง ซึ่งไปรับใช้ศักดินาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตรงนี้นะฮะเป็นผมดูว่าเป็นรอยต่อที่ค่อนข้างสำคัญนะ
ครับ
อาจารย์
อืม
ตรงนี้เป็นรอยต่อและเป็นจุดที่แบบ ไม่น่าเชื่อมันจะมาเร็วขนาดนี้
คือเราปลดปล่อยเขาเรียกปลดปล่อยชนชั้นชาวนา
จังหวะโอกาส ปลดปล่อยได้ครับ
ปลดปล่อยจากระบอบเก่ามาสู่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
อืม
ที่81 ปีเนี่ยถือเป็นครั้งแรกนะในรอบ80 ปีที่ว่าชาวนาได้ปลดปล่อยออกมา
ครับ
ในทางการเมืองนะ
ครับ
ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าชาวนาเขาอยู่ดีกินดีขึ้นมาเขามีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
รัฐบาลก็ไม่ต้องลงมาโอบอุ้มแล้วเขาสามารถทำอะไรของเขาได้เอง
มัน ก็เหมือนชนชั้นกลางเหมือนท่านกับผมเนี่ย
ใช่ไหม เหมือนกับ
ถามจริงๆว่าทุกวันเนี้ย พึ่งอะไรกับนโยบายรัฐไหม
เราไม่ได้พึ่งอะไร
ไม่มีอ่ะ
ชาวนาเขาก็ไม่ต้องมาพึ่งแล้วรัฐบาลก็ดำเนินการบริหารอย่างอื่นไปมัน
ถูกไหม ใช่
สร้างความเจริญอย่างอื่นต่อไป
มันคือตอนแรกนะตอนที่ประชานิยม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แบบปูพื้นไปหมดเลย
ครับ
ไม่แบ่งชนชั้น เรียกคนชนบททั่วไปว่าชนชั้นชาวรากหญ้า
อืม
ครับครับ
ชาวรากหญ้าพอชาวรากหญ้าพอมารัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่มันแยกแล้ว
ครับ
คือต่อยอด
ครับ
แบ่งชนชั้นชาวนาควรได้ไรชนชั้นกรรมกรควรได้ไร
ครับ
ปริญญาตรีควรได้อะไรนี่แยกทำให้เกิดความมั่นคงทางชนชั้นในทางการเมือง
อ่า
แข็งขึ้น
ครับ
ครับ
เนี่ยแต่ว่า ตรงนี้ฝ่ายมาตรีนายิ่งเห็นภัย เลยต้านแต่ตอนก่อนนั้นก็เห็นแล้วเห็นภัยบังเอิญว่านายกทักษิณปากไวไปหน่อยเนี่ย
ภัยจริงๆนะ อย่าง
ครับ
6 ปีไม่มีคนจนตรงนั้นนะครับ
อืม
เอาออกก่อน
เลยต้องรีบเลย
รีบเลย
ต้องรีบ
นะฮะ
ครับ
แล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์คือกรณีที่ชาวนาเนี่ยเปลี่ยนฐาน
อันนี้รูปธรรมนะอันนี้6 ปีไม่มีคนจนจริงนะถ้าทำไปเรื่อยๆ
ครับใช่ฮะ
อืม
แล้วก็แล้วพอมาตรงนี้เนี่ย พรุ่งนี้ชาวนา ที่อยากจะถ้าจะเข้ามานะคือมันมีหลายๆอย่าง
อืม
เพราะตอนนี้ท่านชาวนาเนี่ยท่านลุกมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว เห็นเหมือนที่พวกเราเห็นไหม
ครับ
คืออุปสรรคปัญหา ของทุกสิ่งที่มันทำให้รัฐบาลเดินหน้าไม่ได้ประชาธิปไตยมันเป็นจริงไม่ได้เนี่ย ช่วยกันทำลายไหมตรงนั้น